เมื่อกี้น้องเขาสั่งอาหารข้าวผัดทะเลไม่ใส่กุ้ง
ใช่
เอ้าน้องเขาไม่ทานกุ้งค่ะเขาแพ้
ฟังดนตรีมันปะ ไม่มีอะไรหรอกอยากให้ทุกคนอ่ะเข้ามาฟังเพลงที่ร้านเหล้าเขาเปิด <laughs> เอ้ยไม่ใช่ร้านเหล้า
อาหาร
ข้าว
ร้านอาหาร ร้านอาหารก็เปิดฝากแกล้งพี่ทีมหน่อย เฮ้ยเธอฟิลเตอร์จับเธอแล้วเธอหล่อเลยอ่ะคุณทีมลองอ่ะ
จริงน่ารัก
ดูดิ
อุ้ยแต่ตัวจริงก็น่ารัก
ต้องให้กูพูดปะ
แม่
พอแล้วแม่ แม่ปลาหมดตุน
แม่ แม่ แม่ปูห้าตัวปลาปลาหนึ่งตัว กุ้งอีกสิบ
คือแม่ใส่จานหนูอย่างเดียวเลยอ่ะ หนู
รู้แต่ที่ทำเป็นจานแบบทิ้ง
ลูกทางนู้นเขา behave ในการกิน แต่สำหรับหนูอ่ะแม่ดูแล้วว่า non-stop
กินอะไรคะ กินอาหารทะเลค่ะ
แม่รู้ไหมหนูกินแล้วสองคนนี้
เอากู
ฮะ
เละเทะเปิดเปื้อนไปหมดแป๊บนึง
เอาข้าวผัดทะเลไม่ใส่กุ้งเหรอหรือว่า
ข้าวผัดทะเลไม่ใส่กุ้งค่ะ
ทะเลไม่ใส่กุ้งค่ะ
เอางั้นไม่พี่ครับพี่ไม่ต้องทะเลก็ได้ข้าวผัดธรรมดาเลย
ใส่ไข่ธรรมดา
ข้าวผัดไข่
ข้าวผัดไข่
ธรรมดาเลย
แล้วธรรมดาใส่อะไร
ฮะ ว่าถ้าไม่งั้นมันก็จะเหลือแต่ปลาหมึกไงเดี๋ยวมันก็จะดูงง คือคนทำทะเลอะมันจะมือมันจะชินกับการจับหนึ่งสองสามไง
นี่นึกว่าอยู่วันเกิดนะได้ดูเพลงดิ
ก็สั่งข้าวผัดปลาหมึกให้น้องเขาก็บ่นเรื่องป้า
มันไม่อร่อยแม่
What are you eating? Um,
ราดรีสอร์ท
แม่
seafood.
นะ
ฮะ ผมไม่รู้
ไลฟ์อยู่แม่
ดูเพลงดูเพลง
ไลฟ์
เราไม่เคยทำแบบนี้นะ
แล้วเขาเปิดเพลงไงแล้วเวลาเธอกินเธอจะกินยังไง
จบ
เวลา
หมดนะแม่ไม่หมด
คุณทีมกินให้ดูดิอะไรเขาเปิดเพลงไงเวลาเธอกินเธอกินไงกินให้เข้ากับเพลงเร็วๆเร็ว
เราก็ต้องหยิบก่อน มันต้องมีแบบจังหวะโยกอะ
ๆมันมันต้องโยกแล้วอ่ะจังหวะเนี่ย เอ้ยเธอต้องเธอต้องโยกอย่างงี้
เอ้ย
เป็น feel แบบ
มือการเป่าให้ร้อนก่อนนะ
น้องทีม
ให้หายร้อนไม่เอาแล้วค่ะแม่
กุ้งเยอะเลย
ไม่เอาแล้วแม่พอแล้ว
นึกว่าวันเกิด อย่าบอกแม่ไปเต้นแล้วอะ
ไม่ใช่ล้างมือ
ตกใจ เหมือนงานบวช <laughs> เออเออใช่เหมือนโต๊ะจีน
โอ้มานั่งกินงานบวชใครไหม
เหมือนเหมือนโต๊ะจีนอะ
งานบวช อืม มีช่วงไหนเอามาอีก
จะทำไงทำไง ทำแบบตามอ่ะแบบที่เขาทำ Hi everyone อยู่ไหนบอกไม่ได้ครับ บอกไม่ได้ ไม่ได้ตัดอ้อยนะ มองไงไปตัดอ้อยอ่ะ แล้วทำไมคนตัดอ้อยจะต้องใส่เสื้อลายสก๊อต
หายาก
ทำไมอ่ะ
คนไม่รู้เขาชอบ
เขาใส่เสื้อโปโลได้ไหม
ไม่ได้เขาชอบใส่แบบเนี้ย
จัดสุดจัดจัดสุด
ชอบแบบนั้นอ่ะ มีแฟนคลับพิมพ์มาว่าพี่ฟ้าเหนื่อยแย่เลยไลฟ์เสร็จแล้วต้องไปตัดอ้อยต่อ
ขอ
ๆบอกให้หมด
อืม
ถ้ามีแฟนอยากจะมีแฟนที่แกะ
เดี๋ยว
พอแล้ว
กุ้งเอ้ยแกะปูให้แกะปูให้เป็นอ่ะ
ทำไมแม่แกะให้แม่ล้างมือละ
ไม่เอาแล้วแม่มันไม่ไหวแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วแม่
เราสั่งมาเยอะก็จริงนะแม่แต่เรากินกันหมดเลยอ่ะ
มันคือไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะ มัมมี่
แบบ ไม่มีพิรุธเลยดิ
ไม่ไอ้นี่ไง กับข้าวมื้อแรกของวันไง
อุ๊ยอะไรอ่ะทำไมมันเป็นเหลืองเหลือง
ผัดเนย
เออเนี่ยมันคือเนยใช่ไหม
นี่มาเขาใส่เนย เพลงเหมาะกับพี่ฟ้า ก็เป็นแนวสไตล์แบบ เอ่อวันเกิด เดี๋ยววันเกิดจะจัดแนวลำวงย้อนยุค
มันดูเป็น feel Twilight เนาะ
ไลฟ์เล่นๆไม่มีทุกคนไม่มีอะไรหรอกไม่มีสาระอะไรใดๆทั้งสิ้นนะทุกคน
ว่าเดี๋ยวจะไม่ได้มาไลฟ์
เดี๋ยวก็จะไม่ได้มาไลฟ์แล้ว
อืม
เส้นเปล่าดีกว่า
น้องมุกไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งน้องมุกพรุ่งนี้ น้องมุกพรุ่งนี้
เออมันคือเนยจริงๆด้วย
เนยใช่ปะถ้ามันเหลืองแล้วน่ะเนี่ย
ไม่ ทีแรกพี่ทำปูผัดผงกะหรี่แล้วพอดีกระทะมันยังไม่ได้ล้างก็ผัดนี้ต่อเลยก็เหลือง ดูอ่ะ สรุปแล้วอะไรชนะให้ไทย
เพลงนี้ชื่อเพลงอะไร
ปลา
เออ
ปลาชนะ
ไม่เกี่ยว
เขาพอเห็นเราเต้นปั๊บเขาก็เร่งเสียงเลยอะ
อืม <laughs> จังหวะมันมาไง
ชื่อเพลงอะไรเหรอ
เลยเลยพอเห็นว่าเราเริ่มไม่นี่ น่ากลัวมากอ่ะ
มันคือเพลงอะไรอ่ะ
ไม่รู้อันนี้ชื่อเพลงอะไรมีใครรู้ปะ
เหมือนเครื่องมือแพทย์เลยอะ
อ๋อเดี๋ยวก่อน
เพลงอะไรนะแป๊บนึง
มันอยู่ที่ปากเนี่ย
หลวงปู่อะไรนะเดี๋ยวก่อน น้อง เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะ เนี่ย
วัดโพธารามหรือเปล่า
ชื่อเพลงวัดโพธารามแม่
อืมใช่ไหม
ชื่อเพลง วัดโพธาราม
ฮะ ราชบุรี
ใช่ไหม
ชื่อเพลงอะไรลูก
เนาะ
ชื่อเพลงอะไรหนู
ใช่ชื่อเพลงวัดโพธารามแม่
<laughs>
ใช่ไหม
สั่งข้าวผัดไข่มาแล้ว
แม่ทำกายภาพเหรอ อ๋อเต้น
อันนี้คือข้าวผัดคนมีความรัก
ไข่ไม่หมดจาน
เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย เห็นแม่ตักให้โอ้ยแม่
ข้าวผัดคนมีความรัก
นี่หนูไว้ในถ้วยนั้นแล้ว
ว่างมาเลย
อะ
ไม่มันไม่มันไม่มีเนื้อ
ดูน่ากินอยู่นะ เราเอายำวุ้นเส้นออกเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ่ะปล่อย อ่ะอ่ะ
เขาบอกว่าชื่อเพลงสังทอง
เหรอ
ก็วัดโพธารามไง อ๋อ
ต้นหอมแม่ ไม่รู้ว่าแม่ชอบกินต้นหอม
เขาก็ซื่ออะเธอเข้าใจปะ
แม่เห็นลูกกินได้แม่ก็ชื่นใจแล้วลูก
แม่ไม่กินหรอ แม่ไม่กินหรอ
กินให้อยู่
ไปของหวานแล้วเหรอแม่ ไหนหนูลองชิมหัวใจข้างนี้สิ
อร่อยแม่
เอาเลยค่ะ
ข้าวอร่อย
ถึงไหมลูกเดี๋ยวแม่เอานี่ออก
ถึงแม่
อืม
ว้าว
อันนี้ไหมลูกอ่ะ
อ่า
มันดูเวอร์ไหมแม่
ฮะ
ดูเวอร์ไหม ว้าว
โพธาราม
พี่ซันถ้าเขาเปิดเพลงนี้เธอเวลากินข้าวเธอต้องทำยังไง
นี่เลย ฉันเกิดไม่ทันเพลงนี้หรอก ฉันเกิดมาในยุค สโมสรชิมิ
อันนี้ชื่อเพลงอะไร
เราต้องค่อยๆฟัง
ตามของน้องน้องอ๋อ เพลงประจำตัวเรา
คนงามบ้านที่บ้านเกิดป่ะ
เพลงนี้เหรอแม่
เดี๋ยวก่อนให้ก็ค่อยๆฟัง
ขออยู่ด้วยคน
ใช่
ใช่เหรอ
เราอยู่ด้วยคน
หมายถึงว่าคืนนี้หนูขออยู่ด้วยคน
แม่ใส่เรา
โอ้
ไม่เกิดทันเหรอ หนูเกิดไม่ทันนะเพลงเนี้ย
อืม
พี่ฟ้าต้องตัด ธีมยุคย้อนยุคแล้วค่ะ รอดูค่ะ รอดูลุควันเกิด คุณพาแม่สนา
อุ้ยแม่หายปวดท้องเลย
มันไม่เผ็ดอะเหรอ
อืม
หมดแล้วปะ
หมดแล้ว
อ๋อหมดแล้ว
พอเหอะ
ก็หมดเถอะ
ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย ไม่มีอะไรหรอกทุกคนไม่มีสาระอะไร
ป่ะ
เดี๋ยว
พอมองเห็นห้องตรงนี้นึกถึงเมื่อวาน
ไปแล้วนะเกาเอิดวันเกิดอะไรนะ <laughs> อ๋อวันเกิดไม่ขอเก้าอี้ได้เดี๋ยวเราลองเสนอดู